สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเบียร์นะคะ ในรายวิชาศิลปะ3วงเล็บนาฏศิลป์นะคะ โดยครูพิษณีทาเทพค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องประเภทของละครไทยนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าละครหมายถึงอะไร ละครหมายถึงการแสดงประเภทหนึ่ง ซึ่งแสดงเรื่องราวความเป็นไปของชีวิตที่ปรากฏในวรรณกรรม มีศิลปะการแสดงและดนตรีเป็นสื่อสำคัญค่ะ ละครแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ละครลำ และละครที่ไม่ใช่ละครลำค่ะ ละครรำหมายถึง ละครที่ใช้ศิลปะการร่ายรำนะคะดำเนินเป็นเรื่องราว มีการขับร้องและการเจรจา ซึ่งละครรำนะคะ แบ่งออกเป็น2ลักษณะ 1. ละครรำแบบดั้งเดิม 2. ละครรำที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ เรามาดูแบบดั้งเดิมกันค่ะ ละครรำแบบดั้งเดิมนะคะ มี3ชนิด ละครชาตรี ละครนอก ละครในค่ะ มาดูที่ชนิดแรกค่ะ ละครโนราชาตรี หรือว่าละครชาตรีนะคะ เป็นละครที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ และเป็นต้นกำเนิดของละครรำ มีกำเนิดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ การแสดงมักเล่าเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะ ภาคกลางจะเรียกละครชนิดนี้ว่าชาตรี ภาคใต้จะเรียกว่าโนราค่ะ วิธีการแสดงนะคะ แต่เดิมแสดงเพียง3คน มีนายโรง ตัวนาง ตัวตลก ผู้แสดงนะคะจะเป็นชายล้วน การแต่งกายนะคะมี2ลักษณะนะคะ เป็นแบบโนรา และก็แบบละครชาตรีนะคะ เรียกว่ายืนเครื่องพระนางค่ะ เรื่องที่ใช้แสดงนะคะมากที่สุดก็คือเรื่องมโนพระสุทนกับนางมโนราค่ะ ต่อมาค่ะละครชนิดที่2นะคะก็คือละครนอกค่ะเป็นละครที่ปรับปรุงมาจากละครโนราชาตรีนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแต่เดิมเนี่ยใช้ผู้ชายแสดงล้วนนะคะดำเนินเรื่องแบบรวดเร็วตลกขบขันคำที่ใช้นะคะเป็นคำตลาดไม่เคร่งครัดต่อระเบียบ แบบแผนจารีตประเพณีค่ะ การแต่งกายนะคะในระยะแรกนะคะจะแต่งกายแบบคนธรรมดาสามัญนะคะต่อมานะคะมีการแต่งกายให้งดงามมากขึ้นนะคะเพราะว่าเลียนแบบมาจากละครในนะคะเรียกการแต่งกายแบบนี้นะคะว่ายืนเครื่องพระนางนะคะ ละครนอกนะคะดนตรีที่ใช้นะคะก็จะใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้าหรือว่าเครื่องคู่นะคะเพลงร้องก็จะใช้เพลงจังหวะชั้นเดียวนะคะหรือว่าเพลงสองชั้นนะคะ แล้วก็มักจะมีคำว่านอกต่อท้ายค่ะ เรื่องที่ใช้แสดงนะคะก็จะมีคาวี พิกุลทองมณีพิชัยสังทองนะคะเป็นต้นค่ะ ละครในนะคะชนิดที่3เป็นละครที่เกิดหลังละครนอกนะคะ แสดงในพระราชฐานเท่านั้นนะคะ เลยเรียกว่าละครใน วิธีการแสดงค่ะละครในเป็นละครที่มีแบบแผนเฉพาะตัวเน้นความงดงามของท่ารำกระบวนท่ารำต้องพิถีพิถันมีความอ่อนช้อย บทกลอนต้องเลือกสรรบทกลอนที่มีสำนวนสละสลวยนะคะแล้วก็มีความไพเราะเป็นสำคัญค่ะ การแต่งกายนะคะพิถีพิถันตามต้นเครื่องของ กษัตริย์นะคะ ดนตรีที่ใช้ค่ะใช้วงปี่พาทย์เครื่องคู่ค่ะ เรื่องที่ใช้แสดงนะคะมี3เรื่องนะคะคือรามเกียรติ์อุณรุตและก็อิเหนาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเบียร์ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ